ครับ ก็สืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วที่เราเปิดให้ทางท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยส่งคำถามเข้ามานะครับ ก็มีหนึ่งคำถามจากคุณวิษณุนะครับ จากนวมินทร์กรุงเทพมหานครเนี่ยถามว่า แพทย์แผนโบราณในประเทศเมียนมาเนี่ยมีความเหมือนหรือคล้ายคลึงกับประเทศไทยอย่างไรหรือไม่อย่างนะฮะแล้วก็มีหรือไม่นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามีนะครับมีแล้วก็ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ขี้ริ้วเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ทางประเทศเมียนมาเองก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง หนึ่งเก้าหกสอง เป็นต้นมาเนี่ยก็ การปฏิวัติรัฐประหารนะทำให้มีปัญหาเรื่องของ อยู่ยาในประเทศเมียนมาเองก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยาแผนปัจจุบันนะฮะก็นำเข้าจากต่างประเทศ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเมียนมาเนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ยแพทย์แผนโบราณของเขาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ร่วมพันปีมาแล้วนะครับ แล้วเขาเองเขาใช้ยา
ค่ะ
แผนโบราณมานานนะครับ เราจะเห็นว่ายาแผนโบราณต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ยก็หลายๆชนิดก็ได้อิทธิพลมาจากประเทศเมียนมานะอย่างเช่นยาหม่องอย่างเงี้ยนะ คำว่าหม่องก็เห็นแล้วก็นะนั่นก็คือ
อืม
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ครับก็ต้องเป็นพม่าแล้วนะครับหม่อง <laughs> ก็อันนั้นก็คือมาจากประเทศเมียนมานะฮะก็ที่นู่นเขาจะมีหลากหลายทีเดียวยาแผนโบราณของเขาเนี่ยมีทั้งประเภทเป็นผงนะเป็นเม็ดนะครับ แล้วก็เป็นเจลนะก็คือเหมือนคล้ายๆยาหม่องเนี่ยเป็นน้ำมันนะครับ อันนั้นของเขาเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยเขาทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ส่งเสริมให้กับทางเอกชนเนี่ยได้ผลิตนะครับ ได้เข้ามาผลิต ยาแผนโบราณ แล้วก็มีบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทเฟมฟาร์มาซูติคอลส์เนี่ย เขาได้รับสัมปทานมา แล้วก็ได้รับการส่งเสริมมาจากรัฐบาล แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาก็ได้ใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะแถมยังได้ ไอ เอส โอ เยอะแยะเลยนะครับ ไอ เอสโอ
ค่ะ
เนี่ยของเขา ไอ เอส โอ ของเขามีตั้งแต่ เก้าพันหนึ่ง นะ ดอท สองพันแปด แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ดอท สองพันสี่ แล้วก็ยังมี โอ เอช เอส เอ เอส นะครับ อันนี้ก็คือเป็น คุณภาพของทางด้านอนามัยและความปลอดภัยนะแล้วก็การวิจัยทางด้านของยานะครับ ก็ ของเขาได้ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า เฟมฟาร์มาซูติคอลนี่เขาก็ค่อนข้างจะ เป็น บริษัทยาหนึ่งในสองของบริษัทยาแพทย์แผนโบราณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเมียนมานะครับทีนี้กลับมาย้อนถึงดูวัฒนธรรมของคนนะครับคนที่ในประเทศเมียนมาเนี่ยมีมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังใช้ยาแพทย์แผน โบราณอยู่นะครับแพทย์แผนปัจจุบันในประเทศเมียนมาเนี่ยใช้กันน้อยเนื่องจากว่าราคาเนี่ยเข้าถึงไม่ได้
อือฮึ
ไม่เหมือนกับยาแพทย์แผนโบราณแล้วก็เราจะเห็นว่ายา โบราณแผนทั้ง พวกสมุนไพรต่างๆนะฮะ นอกจากทางที่ได้มาจากสมุนไพรที่เป็นรากไม้หรือว่าใบไม้หรือว่าผลไม้หรือว่าต่างๆเปลือกไม้ต่างๆเนี่ยแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกสัตว์นะครับที่เขาเอามาเป็น ส่วนผสมของแพทย์แผนโบราณนะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ ของเขาอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเฟรมเนี่ยเขาได้ ไอ โซ ได้ โอ เอช เอส เอ เอส มาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เขายังได้รับการมาตรฐานสากลต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ที่สามารถที่จะไว้วางใจได้ว่าแพทย์แผนโบราณของเขาเนี่ยยาสมุนไพรของเขาเนี่ยสามารถใช้รักษาได้นะครับโดยมีความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะสูงทีนี้เรามาดูว่า แพทย์แผนโบราณในประเทศเมียนมาเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องของคุณภาพของร่างกายคุณภาพของจิตใจคุณภาพของอารมณ์นะครับแล้วก็คุณภาพของสิ่งแวดล้อมก็มันก็คล้ายๆกับแพทย์แผนโบราณของไทยเนี่ยนะฮะไม่ไม่แตกต่างกันเลยโดยเขาจะให้เน้นความสำคัญเนี่ยของอารมณ์นี่เป็นหลักเขาบอกว่าเขามีคำพูดที่เป็นภาษาพม่านะครับบอกว่าคนอารมณ์ดีเนี่ยมักจะมีร่างกายที่ดีนะอันนี้คือ
อืมอันนี้อันนี้
เอ่อมันจริงนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าใช่เลยนะครับแล้วก็เขาก็จะดึงเอาการรักษาแบบธรรมชาติโดยใช้สมุนไพรนะครับแล้วก็
ฮะ จริงครับ
รากไม้แล้วก็ยังมีแร่ธาตุต่างๆนะครับอย่างเช่นแร่ที่อยู่ใต้ดินนะฮะมาผสมผสานด้วยมีสัตว์มาผสมผสานด้วยดังนั้นนี่เขาจะมีการผสมผสานของยาต่างสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาใช้ร่วมกับการนวดด้วยนะครับเพราะนวดแผน โบราณของประเทศเมียนมาเนี่ยไม่ด้อยกว่าของไทยนะครับ
ค่ะ
ของเรานี่มีฤาษีดัดตนมีสารพัดนะครับมณีเวทก็โอเคโอเคเลยนะฮะหลากหลายทีเดียวแต่ว่าของเมียนมาเองเนี่ยเขาก็มีนวดแผนเมียนมาซึ่งถ้าลักษณะท่าทางของนวดแผนเมียนมาเนี่ยก็จะแตกต่างจากนวดแผนไทยนะครับที่ที่เรานวดนวดจันเป็นประจำนะฮะ
อือฮึ
ของฤาษีดัดตนเนี่ยนะครับแต่ว่า ของเมียนมาเนี่ยการหักหรือการดัดของเขาเนี่ยโอ้โหเจ็บมากอาจารย์ผมนั่นก็นวดที
อ๋อเหรอครับไปลองมาแล้วเหรอฮะ
ไปลองมาหมดแล้วครับแล้วก็ไปบ่อยด้วยฮะ
ฮะ
อื
เพราะชอบนะแล้วที่บ้านเองเนี่ยก็มีอาม่าอาม่าอาม่าที่หมายถึงผู้
ม
พี่สาวนะครับถ้าเรียกพี่สาวนี่เขาคนพม่าเขาเรียกว่าอาม่านะ
อ๋อเหรอครับครับ
นะครับ ไม่ใช่อาม่าอาม่าอากงอาม่านะ
ไม่อาม่าคนจีนนะฮะโอเค
ครับก็อาม่าที่ที่บ้านเนี่ยเขาจะมีความชำนาญทางด้านนวดนะแล้วผมก็จะซื้อสบู่ก้อนหนึ่งไว้ให้เขานะเพื่อให้เขาเข้าไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมานวดฉัน เพราะกลิ่นตัวแรงนะเพราะว่าคนเมียนมานี่ชอบใช้น้ำมันนะครับเป็นหลักเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันถั่วลิสงนะแล้วก็น้ำมันงานะครับซึ่งกลิ่นก็จะแรงแล้วก็ คนเมียนมาเองยังใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็มาผสมผสานกันนะครับตรงนั้นเนี่ยกลิ่นเวลามันออกมาแล้วเนี่ย ถ้ามันหืนขึ้นมาโอ้โหกลิ่นหายห่วงเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกให้เขาอาบน้ำให้เรียบร้อยค่อยมานวดนะมานวดให้ก็เขานวดแผนโบราณได้ดีทีเดียวโดยเขาจะใช้วิธีการนวดแบบหักแบบดัดแล้วก็แบบกดจุดนะครับซึ่งค่อนข้างจะ สร้างสมดุลให้กับทาง ทางร่างกายได้ดีทีเดียวทีนี้มาดูทางด้านของวิทยาศาสตร์บ้างนะครับเมียนมาเองเนี่ยก็มีมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยแพทย์แผนโบราณนะครับอยู่ในประเทศเมียนมาเนี่ยอยู่สองแห่งนะมีแห่งหนึ่งอยู่ที่ย่างกุ้งและอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่มันดาเลย์ก็ผลิต
ค่ะ
แพทย์แผนโบราณออกมาเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ในประเทศเมียนมาเองยังมีโรงพยาบาลนะครับแพทย์แผนโบราณเนี่ยมากถึงสิบหกแห่ง แล้วก็มีคลินิกอยู่ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดแห่งนะบ้านเราเนี่ย ที่เป็นโรงพยาบาลแบบจริงๆจังๆแบบเขายังไม่มีนะครับแต่ก็เราก็มีแต่คลินิกหรือว่ามีมีแพทย์แผนโบราณของเรานะครับแล้วก็แต่ว่าเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยมุ่งเน้นไปทางแพทย์แผนปัจจุบันและเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แพทย์แผนโบราณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไป พ่วงกับแพทย์แผนปัจจุบันนะครับนะ ทำให้ทางบ้านเราเนี่ยแพทย์แผนโบราณจะมองออกมายังไม่เด่นชัดเหมือนกับทางประเทศเมียนมาเพราะที่นู่นนะเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับแล้วก็ แพทย์ที่ขึ้นทะเบียนกับประเทศกับรัฐบาลเองก็มี เก้าพัน กว่าคนและที่ได้รับใบปริญญาที่จบจากมหาวิทยาลัยอย่างจริงๆจังๆเนี่ยที่เป็นแพทย์แผนโบราณนะครับมีมากถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง คน นะณวันนี้นะครับเมื่อเมื่อวานนี้เปิดอินเทอร์เน็ตดูแล้วไม่พลาดนะครับก็
ครับ
ออกมาอย่างมากมายทีเดียวทีนี้มาดูว่า นอกจากเขาจะมี การ โรงพยาบาลหรือว่าทางด้านของสาธารณสุขต่างๆเนี่ยมุ่งเน้นไปทางแพทย์แผนโบราณเนี่ยเยอะแล้วเนี่ยเขายังมีโรงงานผลิตยานะครับที่บอกว่าสองบริษัทใหญ่นะแล้วก็ยังได้รับการส่งเสริมจากทาง
ค่ะ
รัฐบาลอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็ มีอย่างเช่นสวนสมุนไพรของเขาเนี่ยมีเยอะมากนะครับเฉพาะของ เฟรมเองเนี่ยเขาก็ไปลงทุนที่แพทย์ที่ยา สวนสมุนไพรของเขาเนี่ยแปดแห่งด้วยกันแห่งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือมีใหญ่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเอเคอร์นะฮะก็คูณก็ สองจุดห้า ก็เท่ากับไร่นะครับอันนั้นก็คือก็ประมาณเกือบเกือบ สามสี่ร้อยกว่าไร่เลยนะครับที่ใหญ่มากอยู่ที่เนปิดอร์มี สายพันธุ์ของสมุนไพรอยู่ในสวนแห่งนี้เนี่ยมากถึง ห้าพัน กว่าสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยาที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นยาหม่องยาดมนะยาหม่องนี้เข้าไปดูในร้านค้านะครับทางด้าน supply เองเนี่ย ก็มีร้านค้าที่เป็นร้านยา
ค่ะ
ทั่วๆไปนะครับทุกๆร้านขายยาเนี่ยก็จะมี corner ของยาสมุนไพรเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับใหญ่กว่ายาแพทย์แผนปัจจุบันด้วยซ้ำไปนะครับอพอพูดอย่างนี้ผู้คนที่อยากจะเอายาหม่องไปขายก็คงจะต้องหยุดความคิดนะ
เขามีเยอะแล้ว
เขามีเยอะแล้วนะครับแล้วก็ของเขาเองเนี่ยนอกจากยาที่เป็นยาหม่องยาดมนะครับแล้วก็ยังมียาลมนะยาขับลมยาสำหรับ ผู้หญิงนะครับอย่างเช่นยาสตรีต่างๆเนี่ยเยอะทีเดียวนะยาแก้ปวดแก้ไข้อะไรต่างๆของเขาที่เป็นสมุนไพรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ยาดมที่ขึ้นชื่อมากๆก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าโอ้มาเผยแพร่ออกส่งออกไปจาก ต่างประเทศนะครับไม่ธรรมดาอย่างเช่นอินเดียหรือว่าแอฟริกาเนี่ยก็เป็นผู้นำเข้ายาสมุนไพรรายใหญ่ของประเทศเมียนมานะครับแต่ประเทศไทยเรายังไม่ยอมรับเพราะว่าของเราต้องผ่านอย.ก่อนนะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ทางฝั่งบังกลาเทศเองก็เป็นหนึ่งในตลาดใหญ่ของยาสมุนไพรของเขานะ สิ่งที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับเขามากๆเลยก็คือยาหม่องอย่างเช่นยาหม่องตาเสือเนี่ยอันนั้นก็คือมาจากตระกูลโฮเนี่ยอันนั้นก็เป็น เริ่มต้นเขาก็ผลิตในประเทศเมียนมาเนี่ยครับตอนหลังมาก็อพยพไปอยู่ที่สิงคโปร์ก็เลยไปสร้างโรง
อื ม
โรงงานผลิตยาหม่องอย่างเป็นจริงจัง
อ๋อนี่ไม่ทราบนะว่าไม่ทราบนะว่า
อืม
original แบบมาจากเมียนมาเหรอนะ
ใช่ครับมาจากเมียนมาเลยครับแล้วก็ตระกูลนี้เป็นตระกูลสองพี่น้องที่ออกมาจากเมียนมาเป็นคนจีนนะในประเทศเมียนมานี่แหละครับ
อ๋อไม่ทราบเลยนะเนี่ยอ๋อ คือเข้าใจว่าเป็นสิงคโปร์มาตลอดเออ
อ๋อ อ่ะเป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะ
ครับแล้วก็ครับก็ก็คือขอสองพี่น้องก็ย้ายไปอยู่สิงคโปร์เรียบร้อยนะถือสัญชาติสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วก็ไปสร้างนะครับโรงงานผลิตยาหม่องนะตาเสือนะครับที่นั่นทำให้โด่งดังไปทั่วโลกอันนี้ก็มาจาก
ค่ะ
อืม
เมียนมานะครับ
อ่า
original จริงๆก็คือมาจากเมียนมานั่นเองแล้วที่กำลังโด่งดังมากๆก็คือยาดมอบาทาเนี่ยครับนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ที่ดังมากนะครับ
ครับ
อาบาทานี่แหละครับนะครับอาบาทาดังมากนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นที่
เออ ครับ
วัยรุ่นประเทศไทยชอบถือนะครับในมหาวิทยาลัยต่างๆเราไปผมไปสอนในมหาลัยไม่รู้ว่าอาจารย์เจตไปสอนที่จุฬาหรือเปล่า
เห็นครับเห็นเห็นเห็นผมยังผมยังแซวเด็กอยู่เลยบอกว่าแบบ
อืม
แล้วบางคนเนี่ยแบบว่ามาเป็นแก๊งเลยนะ
ใช่ใช่ครับนะครับอันนั้นเขาของเขาดังจริงแล้วเขาใช้สมุนไพรในเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูนะครับ
อือหือ
หรือว่าเป็น สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมต่างๆนะฮะ
ฮะ
ใส่เข้าไปข้างในเสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันที่ไปผสมผสานกันนะฮะทำให้ การบูนบ้างนะครับมีการบูนมีน้ำมันพอผสมเข้าไปปุ๊บมันก็จะเหนียวจะหนืดนะแล้วข้างในเนี่ยจะอยู่คงทนถาวรทีเดียวแล้วก็ใช้
อ่า
ยาดมของเขาเนี่ยใช้นานนะไม่เหมือนของเราที่ยาดมเราของเราจะเป็นน้ำหอมระเหยนะเราสกัดเรียบร้อยแล้วอันนั้นเขายังไม่ได้สกัดเขาก็เอาแบบดิบๆนี่แหละครับผสมผสานกันไปแล้วก็ใส่ข้างใน
ฮะ อ่า เป็นจะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของทางเมียนมาก็เป็นก็เป็นได้นะอ่ะเอ่อหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ครับ
เช้านี้ขอบคุณคุณกริชมากเลยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรและแพทย์แผนโบราณของเมียนมาค่ะ
ใช่ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ